สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ปากทางเข้าเขื่อนชำบอนที่อนุสาวรีย์นะครับท่านพ่อ พญาพิชัยดาบหักกับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมเขื่อนชำบอนด้านในประมาณอีก3 กิโลนะครับเดี๋ยวไปทางเส้นนี้ นะครับ เราติดตามรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ วันนี้มาไกล <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ ไปชมกันเลยครับ อีกประมาณ3 กิโลนะครับ ก็จะมีทิวภูเขาเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ไปชม ต่อจากคลิปแรกเลยครับ คลิปที่ นี่เป็นหมู่บ้านนะไม่ใช่ เบาๆนะครับรถกระบะใต้ถุนบ้านเก่าแต่มีกระตังครับ <laughs> อ่างเก็บน้ำเนี่ยครับ หมู่บ้านดั้งเดิมนะครับ เคยมาเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะครับช่วงเรียน อ๋อ มีการวางท่อน้ำประปามา ที่นี่ก็จะมีหอกระจายเสียงจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ ใช้ความเร็ว 30 นะครับ ทางคดเคี้ยวนะครับเป็นภูเขา มีการวางท่อนะฮะ หมู่บ้านอยู่ต่ำ ด้านล่างจะเป็น ลำห้วยนะครับน้ำที่มาจากเขื่อนอ่างเก็บน้ำนะครับ จะมี ไฟฟ้าเข้าถึงประปาเข้าถึงครับ อยู่ทางด้านหน้าแล้วครับ ด้านล่างจะเป็นลำห้วย ต้องปลูกบ้านสูงนะครับ น้ำไม่น่าจะมีช่วงนี้ อากาศ แล้วต้นหญ้าแห้งฮะ ขึ้นนะครับเป็นทางชัน บรรยากาศ อยู่ในหุบเขานะครับ นี่ก็เป็นหุบเขา นะครับ โอ้โห น้ำมีนิดเดียวเอง บรรยากาศด้านล่างนะครับที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ เนี่ยรถไถทำไร่ก็กลับ สูงหลายสิบเมตรเลยนะครับอันนี้ก็ ด้านนู้น ก็จะเป็นถ้าน้ำเมื่อก่อนน้ำล้นนะเดี๋ยวนี้น้ำไม่ค่อยมี น้ำล้นเขื่อนนะครับก็จะปล่อยให้ตกลงไปทางด้านล่างนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ สันเขานะครับนี่ ต้นไม้ป่านะครับขึ้นป่าไป อ๋อยังมีคนไปหาปลา ปกติน้ำจะขึ้นมาถึงนี่แล้วครับเนี่ย โอ้ลงไปเป็น 10-20 เมตรเลยลงไปน้ำ อันนี้ก็จะไปเส้นทางไปหลังเขื่อน หลังอ่างเก็บน้ำนะครับ โอ้ลงไปเยอะเลยครับ50 15 20โอ้โห บรรยากาศดีครับผม แต่ มีแดด <laughs> ก็พาชมบรรยากาศตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น โรงสูบน้ำนะครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ชมบรรยากาศนะครับอ๋อมีคนมา แล้วก็มีคนเดียวครับหลายคน โอ้นะครับ ต้นไม้ไม่ค่อยมี อ๋อ ด้านหน้าจะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเปล่าครับไม่แน่ใจ น่าจะใช่ โอ้ นึกถึงความหลัง <laughs> เคยมา จะมาเพื่อนหลายๆคนนะแต่ ตอนนี้ไม่ แยกย้ายกันไปมีครอบครัวทำงานนะครับก็จะ ไม่ได้เจอกัน เป็นเขื่อนดินนะครับ30 กว่าปีแล้วครับ จะมีเครื่องปั๊มน้ำนะครับ วางเครื่องไว้แล้วครับ2 เครื่อง ด้านโน้นอีกเครื่อง น้ำน้อยไปหน่อยครับ ถ้าหน้าฝนน่าจะเพิ่มขึ้นมาอีก หาปลา เป็นไงครับเพื่อนๆ บรรยากาศ น้ำไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่ ก็ยัง หาปลาได้นะครับ ชาวบ้านหาปลาได้ บรรยากาศนี้ไม่ได้เห็นหลายสิบปีนะครับ ที่นี่ไม่ได้มา ชมกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยน่าจะเป็น เขามาหาปลากันนะครับ เหลือเสาต้นแรกเลยครับ โอ้โห ลงไปเยอะครับน้ำ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ท้ายเขื่อนนะครับ นะครับด้านโน้นก็เป็นทางที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับ รถ ครับจะไปดูหน้าอ่างครับ น้ำโอ้โหอีก เป็น ต้องรออีกนานเลยครับกว่าจะขึ้นมานะครับ บรรยากาศดีมากครับผม เขาเรียกเขื่อนน้ำล้นนะฮะ <laughs> นี่น้ำล้นแล้วก็ให้ไหลลงไป ดูทางน้ำไหลนะครับ ก็เห็นคราบ เมื่อก่อนก็มีน้ำขึ้นมานะครับระดับนี้ ลงไปเยอะมากเลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนทางเดินนะครับ เดินลัดเลาะไปได้ นี่ครับดู แห้งเลยครับ น้ำไม่มี แห้งเลย ต้องรออีกหลายปีครับ แห้งเลยครับ ปกติน้ำจะล้นนะครับ เคยลงไปเล่นกันน้ำล้นขึ้นมา โอ้บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ พาเพื่อนมาชมแบบใกล้ๆเลยครับผม นี่ทางเดิน ไปหลังเขื่อนนะครับทางเดินเท้า เราผู้หาปลานะครับ เนี่ยรถคนหาปลานะ กระจงกระชัง นี่ครับ ก่อนเล่นน้ำแถวนี้กันนะครับผมเดี๋ยวนี้แห้ง ก็เก็บบรรยากาศไว้ครับผมกว่าน้ำจะขึ้นมาก็ อีกหลาย หลายปีมั้งฮะกว่าน้ำจะเต็มเขื่อน สวนป่านวมินทร์มหาราช อ๋อมี พุทธรูป เก่าในป่านะครับ โอ้คลาสสิกมากสาธุ บรรยากาศสวยๆนะครับ น่าจะเป็นสำนักสงฆ์เก่าครับ น่าจะมีคนมาคอยดูแล สาธุ โอ้น่าศรัทธาเริ่มใสนะครับ บรรยากาศ เงียบสงัดนะครับ ขอนมัสการลาครับ ขอ นะโมตัสสะ สาธุ ขอให้ลูกเดินทางได้ปลอดภัย ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับในการชม อ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนชำบอนนะครับ ครับคลิปนี้ ขอ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้กันเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ